ทุกคนบนโลกจะต้องมีสิ่งที่ทำให้ตาย โอ้ย โอ้ เฮ้ยนางธนาคารผู้เบิกถอนชีวิต
คุณต้องเซ็นสัญญานี่ฉันถึงจะให้พลังชีวิตแก่คุณ
ได้ครับแต่ว่าคุณต้องช่วยผมก่อนนะแล้วผมจะเซ็นให้
ไม่ได้ค่ะ คุณต้องเซ็นสัญญานี้ก่อน
ก็ได้ครับ เฮ้ย โห ขอบคุณมากเลยนะครับคุณมาได้ทันเวลาพอดีเลยอะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ที่รัก พลังชีวิตบนหัวฉัน
มีอะไรคุณ
ก็ชีวิตฉันมัน
มันทำไม
อยู่ๆมันก็ลดลงอ่ะ ไอ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฮะ
แกเป็นไรนิว
ก็ชีวิตบนหัวของฉันน่ะเหลือแค่ห้า
ก่อนไปแกมีเท่าไหร่
ห้าห้า
งั้นก็แปลว่าแกทำหายตอนเข้าห้องน้ำอ่ะ
My God
พลังชีวิตเราเพิ่มขึ้นมาห้าสิบ หรือว่านี่คือพลังชีวิตของ
ไอฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
คุณครับ
คุณเรียกฉันเหรอ
ใช่ครับ คือว่าผมเนี่ยเป็นเศรษฐีไดบูที่เตาปูน ผมขอพลังชีวิตคุณสักห้าสิบได้ไหมครับ ถ้าคุณให้ผมเนี่ย ผมจะไม่ลืมบุญคุณคุณเลย
แล้ว ฉันจะเชื่อคุณได้ยังไง
นี่ ถ้าคุณให้ผมเนี่ย ผมจะพาคุณไปเป็นภรรยาผมที่ไดบู เตาปูน
ได้ค่ะ
สัญญาที่คุณให้ผมเซ็นน่ะมันคืออะไร
ก็สัญญาชีวิตปกติแหละทำไมคะ
ไม่จริงอ่ะคุณเอาพลังชีวิตของแฟนผมอ่ะ มาให้ผมใช่ปะ
ฉันไม่ได้ทำ
ก็คุณเอาสัญญามาให้ผมเซ็นตอนที่ผมต้องการความช่วยเหลือแล้วผมไม่ได้อ่านรายละเอียดของสัญญา
มันไม่ใช่ความผิดของฉัน
ผมต้องการสัญญาผมคืน
ได้ค่ะ
นางลุงลังรักแร้ดำขอมอบพลังชีวิตให้กับนายอุลังอุตังรักแร้ดำ ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าคนคนนั้นคือแม่ของเราอ่ะ คุณ คุณคือแม่ของผมเหรอ
และแม่ก็มอบพลังชีวิตสุดท้ายให้ลูกแล้ว ลาก่อนนะลูก
แม่
ฉันจะได้เป็นเศรษฐีไดบู
คุณครับ คือว่าผมเนี่ยเป็นเศรษฐีเซี่ยงไฮ้นะครับ
บ้าปะเนี่ย แต่งตัวจนขนาดนี้แล้วบอกเป็นมหาเศรษฐี ฉันก็คงเป็นนางฟ้าแล้วล่ะจ้ะ โอ้ย
นี่
นี่ คุณโกหกฉันเหรอไหนคุณบอกเป็นเศรษฐีไดบูไง
เออกูหลอกมึงไงโง่